แขกรับเชิญของเราในช่วงนี้เป็นตัวแทนจากบริษัทโนวาออร์แกนิกค่ะ เขามีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกับเราด้วย จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามกับพี่ปอภาคภูมิเลยค่ะ พี่ปอสวัสดีค่
สวัสดีฝ้าย
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสดีแซคครับ
ับ
พ่อหนุ่มโนวาวันนี้เอาอะไรมาคะ
เมื่อ ครับ
เออ
วันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าก่อนจะพูดพร่ำทำเพลง
ค่ะ
ให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหน่อย
อ่าได้เลย
ครับ
ให้หยิบปากกาปากกากระดาษอ่ะให้ฝ้าย
ค่ะ
อ่า
หยิบมาก็ได้
ปากกากระดาษ
ค่ะ
ให้ฝ้ายลองคำนวณให้พี่ปอหน่อย
ละกัน ครับ
ถ้าวันนี้พี่ปอบอกว่าจะให้ซื้อของแล้วราคามันคำนวณออกมามันติดลบอะเหมือนได้ฟรีอะฝ้าย
เอ้ย
ฝ้ายลองเอาราคาที่จ่ายอะจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบ
มีจากไหน เก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
แล้วหารด้วยของแถมที่ผมจะให้ทั้งหมดก็คือ
หาร
หนึ่งพันสามร้อย บาท
โอ้โห
ฮะ
เออ
ติดลบไหมอ่ะ
มันติดลบอะ
เดี๋ยวก่อน
ติดลบ
คือพูดง่ายๆว่าก่อนเข้ารายการพยายามคำนวณแล้วจะบอกท่านผู้ชมยังไงดีว่ามันไม่ถึงหนึ่งบาทแล้วจริงๆไอ้
ครับ
มันเนี่ย
คำว่าหนึ่งบาทมันใช้ว่าได้มันติดลบอะ
ศูนย์จุดเจ็ดหก
มันคือศูนย์จุดเจ็ดหก
มันติดลบด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
เอา เออ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นใครที่อยากจะช้อปปิ้งวันนี้ผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ไม่ต้องออกนอกบ้านเมื่อกี้ฟังตัวเลขจากฝ้ายกับแซกแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ตัวเลขโควิดน่ากลัวมาก
สูงมากครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านดีกว่าช็อปอยู่บนหน้าจอคุณได้ของถูกกว่าช็อปอยู่บนหน้าจอของแถมเยอะกว่าเมื่อกี้ให้ฝ้ายกดเครื่องคิดเลขแล้วคุณได้ไม่ถึงบาทแล้วคิดไปคิดมามันติดลบด้วยซ้ำท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้ช็อปกันแบบนี้จริงๆครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับผมมิสเตอร์ช้อปปิ้งครับไปช่องไหนรายการไหนของถูกและดีมีอยู่จริงครับถูกเพราะอะไรครับผมเป็นตัวแทนจากโรงงานมาเองครับดีเพราะว่าสินค้าทุกครั้งที่ผมหยิบมาฝากครับต้องวางตามร้านค้าชั้นนำนะครับร้านค้าชั้นนำขยายความนิดนึงครับเซเว่นอีเลฟเว่นวัตสัน ซีเจ บิ๊กซีโลตัสบูธและจิฟฟี่เจ็ดร้านค้านี้ไม่ดีจริงไม่มีสิทธิ์วางจำหน่ายแปลว่าใครที่ดูห้าเช้าเล่าเรื่องอยู่คุณจะได้ของถูกและมาตรฐานดีส่งตรงจากรายการถึงบ้านท่านผู้ชมทั่วประเทศครับท่านผู้ชมครับแบบที่ฝ้ายบอกครับผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกนะครับเราดูแลสุขภาพคนไทยกว่าเก้าปีดังนั้นเราเชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพและบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมานะครับเรามีการทำ ซี เอส อาร์ หรือคืนกำไรกลับสู่สังคมหลากหลายกิจกรรมดังต่อไปนี้ครับกิจกรรมแรกครับเราไปที่สถาบันโรคทรวงอกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับมอบเงินบริจาคกว่าหนึ่งล้านบาทเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับภารกิจถัดมานะครับเราไปที่สภากาชาดไทยครับมอบเครื่องดื่มลิฟเน็ตครับเป็นสินค้าในเครือเรามีทั้งกาแฟมีทั้งโกโก้เวลาคนมาบริจาคโลหิตสิ่งที่ต้องการหลังบริจาคโลหิตคือความหวาน
ค่ะ
แต่หวานอย่างไรให้ไม่อันตรายต่อสุขภาพต้องหวานแบบลิสเน็ตแล้วก็ผมให้นะครับกาแฟกับโกโก้ลิสเน็ตที่จะหยิบเอามาฝากด้วยแล้วก็สภากาชาดไทยก็เลือกเอาไปให้กับคนที่มาบริจาคโลหิตครับและภารกิจหลักของเราสองภารกิจที่ใหญ่มากๆครับเราลงพื้นที่ในวิกฤตโควิดไปหลายชุมชนครับโดยผ่านพี่ไทยเอกพันธ์ครับหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของเราเอาสิ่งของในเครือของเราไปบริจาคกว่า ห้าแสน บาทและก็ล่าสุดครับเราร่วมกับภาครัฐและบริษัทเทลทูเทลครับส่งทีม call center ของเราไปช่วยภาครัฐรับสายเราช่วยรับสายกว่า สองพันสี่ร้อย สายและช่วยหาเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดซึ่งมันหายากมาก
ครับ
ค่ะ
ๆกว่า เจ็ดร้อย เตียงเลยทีเดียวนี่คือภารกิจของโนวาออร์แกนิกในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาฝ้ายเมื่อกี้คำนวณแล้ว
ครับ
มันไม่ถึงบาทเนาะ
ค่ะ คือมันมันไม่ใช่ไม่ถึงบาทนะ
มันติดลบด้วยซ้ำมันมัน
มันติด
มันมันหาตัวเลขไม่ได้
มันติดลบสามร้อยสิบบาทอ่ะ
<laughs> ถูกต้องมันติดลบจริงๆครับอ่ะดังนั้นครับให้ท่านผู้ชมครับมองซ้ายมองขวาลองเช็คหน่อยว่ากาแฟที่บ้านหมดแล้วหรือยัง
เออ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหมดเตรียมตัวสั่งเลยเพราะว่าผมให้ของแถมมากกว่าของซื้อผมพูดเรื่องจริงให้ฝ้ายคำนวณไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกาแฟผมก่อนนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับของผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับวางตามร้านค้าชั้นนำครับกาแฟผมวางที่วัตสัน
ครับ
ค่ะ
วางที่ ซี เจ วางที่บิ๊กซีวางที่โลตัสครับคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะ ห้า หก ร้านค้าเหล่านี้ไม่ดีจริงสินค้าผมไม่มีสิทธิ์วางจำหน่ายนะครับอ่ะชงเสร็จแล้วเดี๋ยวกล้องกลับมาเลยนะครับ ฝ้ายกับแซกบอกกลิ่นหน่อย หอมไหม
หอมครับ หอมครับได้
อืม
หอมนะ
กลิ่นออกมาเลยนะ
อืม นี่ขนาดใส่แมสนะ
ครับ
มันหอมทะลุแมสครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าทุกแก้วที่ผมชงแบบนี้แล้วก็ท่านผู้ชมรับกลับไปนั้นมันเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นโรบัสต้า
อืม ค่ะ
อืม
มันเข้มมันหอมมันอร่อยพูดง่ายๆว่าเหมือนกาแฟในห้างแก้วละห้าสิบแก้วละร้อยแก้วละสองร้อยแต่ผม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมแบบนี้ทุกซองที่ผมให้ถ้ารสชาติไม่เหมือนในห้าง
ครับ
ไม่ใช่โรบัสต้าผมคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ว้า
โอ้โ
ซื้อ
ว
ฮ
ทางไหนเอามาคืนทางนั้นเลย
ครับ
ถัดมาครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าของผมนะครับมีส่วนผสมของถั่งเช่าและเห็ดหลินจือ
ครับ
ค่ะ
แปลว่ารับประทานกาแฟและได้ประโยชน์จากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือแต่ไม่มีกลิ่นถั่งเช่าและกลิ่นเห็ดหลินจือรบกวนถ้าซองไหนมีกลิ่นแก้วไหนมีกลิ่นก็คืนเงิน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
โอ้โฮ
และข้อดีของผมเพิ่มเติมครับขออนุญาตย้ำแบบนี้ครับของผมพิเศษนะครับเราใช้ซูคราโลสแทนความหวาน
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลสามารถรับประทานได้
อืม
ค่ะ
แล้วไม่อันตรายต่อสุขภาพเพราะอย.บอกแล้วว่าถ้ารับประทานน้ำตาลเยอะจนเกินไปครับอ้วนเบาหวานความดัน
ครับ
ค่ะ
และวิกฤตโควิดเวลาเป็นโรคเหล่านี้มันก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายมากกว่าโรคอื่นๆด้วยนะครับและของเราครับข้างกล่องเขียนมาเลยนะครับคอเลสเตอรอล
ใช่ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่อันตรายต่อสุขภาพรับประทานได้มากตามใจสรุปแบบนี้ครับของเรารับประทานง่าย
ครับ
ค่ะ
รสชาติเหมือนในห้าง
อา
ค่ะ
แต่ออกมาแก้วแล้วไม่ถึงหนึ่งบาทและของ
ค่ะ
โอ้โฮ
เราครับไม่มีกลิ่นสมุนไพรแต่ได้คุณค่าสมุนไพร
ครับ
และบอกแบบนี้นะครับว่ารสชาติดีไม่ดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มวันนี้มาหาแซกและฝ้ายแล้วท่านผู้ชมครับยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับยกมาเลยครับแล้วโปรขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับผมบอกโปรท่านผู้ชมแบบนี้ครับใครสนใจกาแฟลิสเน็ตของผมที่ผมบริจาคกับสภากาชาดไทยนะครับเพราะว่าหวานแบบมีประโยชน์นะครับหนึ่งชุดใหญ่ๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอคุณจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณได้กาแฟสิบกล่องหนึ่งร้อยซองฟังดีครับกาแฟสิบกล่องหนึ่งร้อยซองนะครับรับประทานหนึ่งร้อยวันเก้าร้อยเก้าสิบบาทว่าถูกแล้วของแถมผมชิ้นแรกครับผมให้กาต้มน้ำไร้สาย หนึ่งจุดแปด ลิตรฟรีหนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ค่ะ
เอาไปต้มกาแฟนะครับตัวที่เห็นอยู่บนหน้าจอให้ฟรี หนึ่งพัน บาทจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบและผมให้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตัวนี้ขายที่เซเว่นวัตสันและขายดีที่วัตสันปีที่ผ่านมาได้รางวัลจากวัตสันด้วยให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องสามร้อยบาทเฉพาะของแถม
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณจ่ายแค่เก้าร้อย เก้าสิบ บาทใครสนใจโทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ย้ำครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ไลน์ แอด แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code บริเวณหน้าจอแต่ช้าก่อน
ค่ะ
ชุดแรกว่าคุ้มแล้วดูชุดที่สองผม
อืม
ครับ
ดูบนหน้าจอเหมือนเดิมครับใครสั่งสองชุดกาแฟจากสิบกล่องผมให้ยี่สิบกล่อง
ค่ะ
กาต้มน้ำจากหนึ่งผมให้เป็นสองแบ่ง
อ้อ
โอ้โฮ
ใครคิดให้ดีๆนะและถั่งเช่าจากหนึ่งให้เป็นสอง
ค่ะ
ครับ
แล้วคุ้มกว่านั้นครับผมให้นะครับที่เห็นบนหน้าจอครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเพราะเป็นไดเปปไทด์ย่อยง่ายและใครที่ปวดนั่งก็ปวดยืนก็ปวดควรเติมคอลลาเจน
เออ
อ่าใครสนใจครับสองชุดโทรเลยครับ
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ย้ำนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ไลน์ แอด แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code บริเวณด้านหน้าจอดูของแถมผมนิดหนึ่งครับผมแถมในส่วนของคอลลาเจนไดเปปไทด์ครับหนึ่งกระป๋องผม
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมปกติในท้องตลาดครับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ค่ะ
อันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมแล้วผมบอกแบบนี้ครับใครที่รับของแถมผมไปครับหนึ่งกระป๋องจะมีช้อนตวงแบบนี้
ครับ อืม
ค่ะ
คุณใส่กาแฟก็ได้อ่ะผมใส่กาแฟให้ดูนะครับใส่อะไรก็ตามรสชาติ
กาแฟร้อนๆ ใส่ได้เลยเหรอคะ
ไม่เสียอรรถรสครับ
ไม่มี
อา
หรือ
กลิ่นเหรอครับ
ไม่มีกลิ่นครับ
โอ้โฮ
ไม่มีกลิ่นคาวนี่คือจุดเด่นของผมครับแล้วบอกท่านผู้ชมแบบนี้คุณใส่กาแฟก็ได้ใส่น้ำเปล่าก็ได้ใส่
ครับ
ค่ะ
เมนูอาหารได้ทุกเมนูเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือความพิเศษของคอไดแปลว่าถ้าคุณเอาของแถมไปทั้งหมดกาแฟคุณได้ถั่งเช่าเห็ดหลินจือแต่ไม่มีกลิ่น
ครับ
ค่ะ
คุณได้คอไดเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายคุ้มกว่านี้เฉพาะห้าเช้าเล่าเรื่องหรือย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับใครจะชงเย็นๆแบบนี้ก็ได้ช่วงบ่ายๆนะแก้วละไม่ถึงหนึ่งบาท
ครับ โอ้โฮ
ค่ะ
คุณไปซื้อในห้างครับบอกท่านผู้ชมมาเลยว่าห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย อย่างแน่นอนนะครับหรือใครดูรายการอยู่อยากได้ชุดทดลองผมก็มีชุดทดลองนะครับ
อืม ครับ
สามกล่องรับประทานได้หนึ่งเดือนสามร้อยบาทนะครับแต่คุณเพิ่มอีกนิดหน่อยเองเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
อีกหกร้อยเก้าสิบบาทได้ชุดใหญ่คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ
เออ
ค่ะ
อ่ะของผมย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับของเราดีขนาดไหนมาตรฐานดีขนาดไหนครับวางตามบูธวัตสัน
ครับ
ซี เจ บิ๊กซี แล้วก็โลตัสตามที่เห็นในรูปไม่ดีจริงไม่สามารถวางจำหน่ายได้ย้ำโปรรอบสุดท้ายก่อนดูช่วงอื่นของห้าเช้าเล่าเรื่องต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้โปรขึ้นมาเลยครับสั่งซื้อนะครับกาแฟลิสเด็ดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบฟังกันดีนะครับหนึ่งชุดเก้าร้อยเก้าสิบครับได้กาแฟสิบกล่องนะครับแล้วก็ได้นะครับซองทั้งหมดหนึ่งร้อยซองรับประทานต่อเนื่องนะครับหนึ่งร้อยวัน
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบแล้วผมแถมกาต้มน้ำหนึ่งแถมถั่งเช่าอีกหนึ่งใครสั่งสองชุดครับกาแฟจากสิบผมให้เป็นยี่สิบนะครับจากหนึ่งร้อยซองเป็นสองร้อยซองกาต้มน้ำผมให้สองถั่งเช่าผมให้สองแล้วก็ผมให้เพิ่มครับเป็นคอลลาเจนเติมให้กับร่างกายแล้วก็ย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าของแถมมีจำนวนจำกัดเช็คนิดนึงว่า
ครับ
กาต้มน้ำหมดยังถั่งเช่าหมดยังคอลลาเจนหมดหรือยังเพราะว่าวันนี้เอามาจำนวนจำกัดและบอกแบบนี้ไม่ใช่โรงงานเองไม่ได้ราคานี้ครับเพราะโนวาคุ้มค่าทุกการช็อป
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปด
ขอบคุณพี่ปอมากค่ะ
ขอบคุณฝ้ายครับขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
โอ้โ
แซคครับโทัรด้วย
บ
ห
นะ
ค่ะ ของดีแบบนี้ต้องรีบโทรนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
หอมครับหอม